รับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับผม
ไม่อัด ไอ้ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
โอ้โหดู เอฟ ซี
ผมก็จะเลือกเอาเสา
นี่คู่นี้เขานอนคู่นอนข้างกันเลยทุกท่าน
ต่ำ นะครับผม ก็ให้กะว่าให้ลอยจากพื้นดิน
กินข้าวเสร็จนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ไม่ลอยสูงจะห้าเซน
ระหว่างที่แดดกำลังร่มๆอยู่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราเตรียมจับระดับน้ำนะฮะ พี่บ่าวเผยแล้ว
เออ
ผมก็เอากล้องเข้าร่มไว้ตรงนี้ก่อน
อืมนะครับผม
เมื่อกี้ก็พักเติมพลังกันนะครับทุกท่าน
อืม ก็
เมนูง่ายๆแต่อร่อยนะฮะอร่อย พี่บ่าวกินไปหัวเราะไปนะทุกท่านโอ้โหต้องมีปากกามีอะไรไหมพี่บ่าว
อืม อืม เดี๋ยวผมไล่คลิปได้เดี๋ยว ก้าวกับก้าวกับกัปตันก็จับใช่ไหมผมก็ไล่ตีตีบูเลย
ได้ได้ได้
อืม เราจะเลือกเอาเสาต่ำเป็นหลักเนาะ
ครับผม
โน่นดินต่ำนี่คือดินต่ำของเพื่อนนะเอาที่ไหน
ไป เอาไว้เดี๋ยวสักพักมาถ่ายรูปมาหน่อยนะ
แล้วตังนี้
อ่ะ
อันนี้คือจะวัด
อ่ะ
ด้านละ
ก็เอาเอาเนี่ยเป็นหลักเนาะ
ครับผม
ปูที่ตะปูแล้วแหละ
วัดระดับน้ำเนาะ
ก้าวมาก้าวมา
คือตะปูนี่บ่
เอาขยับมานี่ก่อน
เอาไอ้น้ำอยู่อยู่ในตะปูอ่ะ
ไป
เอาก้าวจับ
ไอ้ปูนี่บอก
เอาปิดปิดรูนะปิดรูด้วยมันน้ำออกอืมเอาเลยนี่นี่ นี่นี่นี่ก่อน เอออ่ะ ขาดตรงนี้ขาดตรงนี้เอา ก้าวกัปตัน
ไอ้ผมหาไอ้ผมหาบอก
ไล่ไล่ไล่ในน้ำ อืมเดี๋ยวนี้
ผมไล่ลง
ไอ้กัปตันไล่ ก้าวก้าวอยู่เฉย
ที่ผมเคยทำตอน
ไป
ตอนหนึ่ง
นั่นแหละ
เอา
เดี๋ยว ไปเรา
ไป
นี่
ผมรอตรงนี้
ปิดปิดรูด้วย
แม่ฝากถ่ายรูปไปหน่อยเอากล้องมาใกล้ๆก็ได้
เอานอกเอานอก นี่เป็นการถ่ายระดับนะสินะให้มันระดับเรา
ได้ไหม
ไอ้กัปตันไล่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมก็ไล่อ่ามันน้ำมันเยอะเกินเปล่า
ลอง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 
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
อ่าขึ้นเอา
ชัดหมดเลย
ลงหน่อย
ลง
ลงลงลง
ให้ให้ให้กัปตันไล่อ่ะ
ผมไล่หาเนาะ
เออเลือกผมตีบู
ได้ยัง
เอาเลย
อืมไป จะมัน ตีผัง ต่ำไปป่ะวะไม่ต่ำเนาะ
ไงบ้าง
เอา
ที่มือ ไป
อืมเสร็จแล้วหนึ่งมุม
ไล่ตีผังให้สิ
ตี ตีตัวเรา
พร้อมนะ
อ่าเลย
เฮ้ยจะตอกตีนผมเลย
อืม
เราวัดระดับน้ำ
เอา
ฮะ
กิน
ระดับน้ำแบบเดียว
อ่า
ดูเจ้าของบ้านนั่งดูหน่อย
ไหน
นู่น
ไปเลยไปเลย
ไอ้มันชื่ออะไรนะ ตัวนั้นอ่ะ
ไม่ได้
พี่กำลังไล่จับระดับน้ำเนาะ
เหมือนน้ำมันจะเต็มแล้วเนี่ย
ดีลงลงลงเต็มเต็ม อืมโอเค
พร้อมยัง
เออพร้อมยัง
เอานะ
เออขึ้นเอออ่า อ่า
เฮ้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 
ตอนนี้กำลังไล่เอ่อระดับน้ำนะทุกคน
อ่า เออเออเออ
กิน
กินเหรอ
กินเลย
มา เออหลักตอกเลยดีดี หลักไม่ตอกเลย
ลืมตอกหลัก
นั่นไงกดบอลกดบอลข้างหลังอ่ะ
หลักไม่ตอก ฮะ
นี่ กดบอลข้างหลัง
ตอนนี้
น้องปอนข้างหลัง
ไป น้ำปอนเหรอโอ้ตอกอะไรได้นะ
เอาใหม่เนาะ
มีมีมีกล้าตอก
เอาใหม่วะ
มีกล้าตอกตอกอย่างเดียว
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยว
อืม นะจะขึ้น สูงเกิน
เฮ้ยถุงเกินถุงเกิน
ยกขึ้นขึ้นออกข้างโน้นข้างโน้น
น้ำเยอะเกินไปหรือเปล่า
มันไม่เยอะหรอกนี่ ยกขึ้นเออนี่ ดูขึ้นน้ำอ่ะ
กิน
อ่ากิน
วัดจากระดับน้ำแบบนี้ให้ดู
ไป กินน้ำ ถ่ายระดับนี่คือถ่ายระดับนะครับผม
พร้อมไหม
พร้อม
เอา
อยู่เป็นจุดเป็นจุดนะคะทุกคนไปเอทำที่ละจุดที่จุด
นะบอกยกขึ้นยกขึ้นเออ นั่นนี่อันนี้เออ
ถ่ายยังไงให้เห็นทุกคนอ่ะ
อืม ได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอากิน เดี๋ยว
ไป เราแบบ เราแบบถึง
ไล่ระดับน้ำมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ
ปกติเราก็ถึงเองเนาะ
ฮะ
ผม
เราไม่อยากกินเราเอาทุกตัวเรามาทาน
กิน
ปะทะ
น้ำแข็ง
อืม
ปกติเราวัดมุมมันเราบิดเองเราต้องถึง เชียร์มันเลย
พร้อมไหม
อ่า แล้วคนนี้ก็ได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวกิน
อ่า นี่ของแท้วัดทุกตัวเลย
เนี่ย
อืม มีขั้นตอนการวาง ทำระดับทำแบบผังนะระดับอ้างอิงนะนี่นะนี่คือระดับอ้างอิง
ให้ทำไงต่อทีนี้
นะครับผม
หืม
พร้อมไหม
ทำไงต่อ
เอาเลย
วัดระดับแล้วก็เอาเอ็นมันขึง
อืม ระดับแล้วก็เอาเอ็นมาขึงนะคะทุกคน
น่าจะนะ
อีก กิน อะไรวะ
เออเป็นหว่าไม่ต้องเป็นนึกว่าไม่เป็น เก้าน้ำดาวเลย
โอ้ยผมจะทำแต่ปหนึ่งคน
เก้านี่ไม่ใช่ขี้ขี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ตดชัด
อืม
กิน
เออ ชมเลย
เอ้ยชมเลยชมเลย
หมาก็ไปเฝ้าทุกจุดเลยเนาะตามทุกจุดเลยตัวนั้นน่ะ
เอ้ยมันเจ้าของบ้านน่ะ เอ้ยทำทำแบบนี้ก็ได้
พร้อมไหม
ไปที่หลายปีเลย
กิน
อ้าวเฮ้ย จบนะครับผม
ง่ายๆดูดกินให้
ง่ายเอง
อืม
นี่ติดยัง
หมดไม่ไม่ไม่เอิร์ธ
ผมก็ได้เอาสายไหมผมก็ได้
นี่เราก็ได้ระดับเลยนะเดี๋ยวเราก็จะวางเหล็ก วางอ่าถ้ามีไม้ก็ไม้ไม้ตรงๆนะผม
นี่เรียบร้อยครับสิครับตอนนี้เราจัดระดับน้ำเสร็จแล้วเนาะ
ไอ้เก้าพอแบงค์มาด่วน
ครับผม
ร้านของพี่เอกนะ
ผู้ที่ผู้ที่ไทยให้ง่ายก็จับระดับน้ำมุมแล้วก็ดึง
กิน
เอ่อมุมมุมแล้วก็ดึงเอ็นนะ
ใช่
อืมอ่าแสดงว่าถูก
แต่เรามัน มาฐานช่างมืออาชีพแล้วต้องนานหน่อย
ขึงเอ็นขึงเชือกน่ะ
อืม
เราทำแบบ
เดี๋ยวมาน้องไอ
ผู้ผู้เชี่ยวชาญนะ
ได้ทำทุกเสาเลยนะครับผม
วิศวะตัวจริง
เอ้ยไม่ใช่เคยเห็น
นะครับผมไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยมายกเหล็กขึ้นไปนะ
อ่ะเขาเป็นแล้วเหรอ
เดี๋ยวแล้วยังเอาเลยว่ะมาดิเอาเข้าไป
ยัง ยังไม่แปดเลย
ขึ้นเลยไหม
รอสวัสดีครับเดี๋ยว
เอามัดไว้เลยใช่ไหมเหล็กนี่
เดี๋ยว เออรุดมัดรุดป่ะ
ลวดเหมือนจะ
เอาอะไรขึง
ผมเห็นตรงนู้นอ่ะที่พี่ปุ้ยยืนอยู่อ่ะ
พี่ปุ้ยมีลวดนะคะลวด
ทำรุดรุดรุดได้อีก
ลวดนี่จ้า
เอาลวดมัดไว้ก็ดี
รีบรีบเลยนะมันจะดับ
เดี๋ยวหาครีมก่อน
แล้ว
เอารุดไปเลยวะ
เขียวๆนี่คือไฟขึ้นหมด
เดี๋ยวเรา จะยกเหล็กขึ้นนะสิครับ
ได้
เหล็กโครงตัวนี้เนาะ
อืม
ให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะ
อ๋อคือเอาเหล็กนั่นเลยเหรอ
เอาไปให้พี่บ่าว
เอาเหล็กขึ้นไปบนระดับที่เรา
อืม
พอไหมน่ะ
ไล่เมื่อกี้อ่ะ
อื
ได้
ม
พอไหมนี่
เออตัดเลยของ
ผมตัดเลยนะ ไม่ได้จับไว้นะ หลักเราก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ เสือปลาช่อน
อืมต้องเยอะอ่า
เดี๋ยวใช้เชือกเสริมมากหน่อยก็ได้
ถ้าข้าวสุกนี่ได้จับปลากันสนั่นแหละ
อืม นี่ชื่อฟางวะ
อืมเดี๋ยวใช้เชือกฟาง
ฟางมัน
เอาเลยไหมพี่เบา
อ่ะ
น้อยวินาทีสำคัญ
นี่ป่ะ
อะไรเหรอ
อืม
ฮะ
ไปฝั่งนี้ก็ได้
วินาทีสำคัญ
ลวดเมื่อกี้ไหนนะ
เอาคนนี้ป่ะคนนี้เนาะ
ฮะฟังไหน
คนนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเอาลวดเมื่อกี้ให้พี่เบานะให้พี่เบา
เราต้องหมุน
ไอ้ก้าวเอาลวดไปให้พี่บ่าว
เลย วางเลย
เออรวด
เอาเลยเลยเลย
นี่นี่นี่เท้าน้องไอเนี่ย
เลยเนาะ
อ้าว
ไอ้มันเลย
เป๊ะมาก
แน่
เฮ้
เห็นบ่
แฮ
เฮ้เฮ้
่
อันนี้คือระดับแล้วได้ระดับนี่นะตรงนี้ได้ระดับแล้ว
นี่โกโกไลผมขอเส้นหนึ่ง
มัดทีนี้
อ่ามาทางนี้นะ
ยอดเลย
ระวังทิ่มตากันได้เอาไปดีๆ
กินเลย
เอาฝั่งนี้ขึ้นด้วยเลยเนาะ
นะ
มัดนี่บอก
อ่าตอนนั้นตอนนั้นเออ
อืม
ชนนะชนนะชนนะ
มันลวดแล้ว โอ้แก้วใครอยู่บนฟ้าหน่อย แก้วใน อืม
ตอนนี้ชนเนาะ
เออ
อืม
ไม่ต้องมัดก็ได้แล้วเหรอเนี่ย
แต่คนนะ
โอเคค่ะสำหรับที่นี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ปิดได้ยัง
โอเคครับ เอฟ ซี ตอนนี้เราก็เริ่มยกเหล็กขึ้นแล้วครับ
ค่ะ
อืม คือที่สำคัญ
มัดแค่นี้บ่
วินาทีสำคัญเลย
อ่าให้มันเห็นแล้ว
ครบเหรอ
อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม นี่เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เดี๋ยวก็เอาขึ้นทั้งสี่สี่มุมเลย
ตรงว่ะตรงนะ เอามา
แล้วฝั่งนี้ล่ะยกขึ้นเลยบ่
ตรงครับตรง สวัสดีครับ
นะเอา
เฮ้ยเดี๋ยว
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกัปตันดัมซิ่งด้วยนะคะ
นี่คือได้แนวระดับเนาะ
ครับผม
ระดับน้ำระดับ
ล่าสุดก็ ตีผังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้ระดับน้ำเรียบร้อยนะคะ
แนวเสาเราเราก็อาศัยระดับดินแล้วก็อาศัยผังนี่นะเป็นแบบนะเป็นแนว
สวัสดีค่ะ